ข้ามพ้นการสงเคราะห์เพื่อยุติความหิวโหย การจะแก้ปัญหาความหิวโหย เราต้องมีหัวใจที่อดทนซึ่งเต็มใจจะเพาะเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงไปและรอคอยอยู่ใต้ดินโดยไม่อาจมองเห็นได้ จนกว่าจะงอกผ่านเปลือกหุ้มเมล็ดออกมา ในทำนองเดียวกัน การสอนให้คนปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวสาลี จากนั้นก็แปรรูปเป็นขนมปังจะเป็นผลดีในระยะยาว มากกว่าการให้ขนมปังสักชิ้นแก่คนใกล้ตาย วิธีการแรกอาจยุ่งยากกว่า และไม่ส่งผลมากนักต่อการรับรู้ของสาธารณะ แต่นี่เป็นวิธีเดียวที่จะเข้าถึงทางแก้ที่เป็นพื้นฐานและยั่งยืนในเรื่องความหิวโหยของโลกได้ เราจำเป็นต้องเริ่มต้นศึกษาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ถึงสภาพอากาศดิน และลักษณะของผู้คนในพื้นที่ที่ประสบความทุกข์ยากจากความหิวโหย ในคองโกมีต้นไม้ชนิดหนึ่งชื่อต้นมะรุม ประชาชนใช้ใบมะรุม ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเป็นอาหารเสริมให้เด็กกิน และใช้เลี้ยงวัวควายเพื่อขุนให้อ้วนก่อนที่จะนำไปขายตามตลาด พวกเขาบดใบมะรุมด้วยโม่หิน เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อย และนำไปทอดกับแป้งเพื่อรับประทาน บางทีการปลูกต้นมะรุมไว้ให้มาก ตัดรากที่เป็นพิษทิ้งไป และบดส่วนที่เหลือทั้งต้นให้เป็นผงแป้งอาจเป็นความคิดที่ดี ผงมะรุมที่ได้สามารถนำมาใช้ทำเป็นขนมปังได้ หลายประเทศสามารถปลูกต้นมะรุมและทำตามตัวอย่างนี้ เช่นเดียวกันกับเยรูซาเล็มอาร์ติโชกที่ดูคล้ายกับมันเทศ จะเติบโตเร็วมากทันทีที่ปลูกลงดิน ปริมาณที่สามารถเก็บเกี่ยวได้นั้นมากกว่าพืชผลชนิดอื่นที่ช่วยบรรเทาความอดอยากถึง 3 เท่า การปลูกเยรูซาเล็มอาร์ติโชกปริมาณมาก ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาความหิวโหยได้ ในจาดิมเราจะใช้ไส้เดือนตัวใหญ่ในการเกษตร ไส้เดือนจะช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ไส้เดือนชนิดนี้มีอยู่แต่ในอเมริกาใต้เท่านั้น แต่บางทีเราสามารถศึกษาด้านนิเวศวิทยาของมัน เพื่อช่วยการเกษตรในเขตอื่นๆได้ด้วย ชาวเกาหลีทำงานในเขตมาตู โกรสซู เพื่อศึกษาเกี่ยวกับตัวไหม ถ้าการเลี้ยงตัวไหมประสบความสำเร็จ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะผลิตผ้าไหมได้ในราคาถูกแล้วจำหน่ายเพื่อซื้ออาหาร ไม่มีวิธีแก้ปัญหาความหิวโหยของโลกให้หมดไปอย่างรวดเร็วได้ ประชาชนในแต่ละประเทศมีรสนิยมในการกินอาหารต่างกัน มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างสัตว์และพืชก็ต่างกัน สิ่งสำคัญคือการห่วงใยเพื่อนบ้านของเรา สิ่งแรกเราจำเป็นต้องพัฒนาหัวใจที่นึกถึงผู้หิวโหย และคิดหาวิธีช่วยขณะที่เรามีกินเพียงพอให้ท้องอิ่ม สันติภาพที่แท้จริงจะไม่เกิดตราบที่มนุษยชาติไม่ได้แก้ปัญหาความหิวโหย ถ้าคนข้างๆเรากำลังจะตายเพราะความหิว สันติภาพจะเป็นเพียงสิ่งฟุ่มเฟือยเท่านั้น การสอนทักษะที่จำเป็นในการผลิตอาหารให้เพียงพอแก่ความต้องการของตนเองนั้น มีความสำคัญพอๆกับการแจกจ่ายอาหารโดยตรงไปยังผู้ที่ขาดแคลน ในการสอนทักษะเหล่านั้นเราจำเป็นต้องสร้างโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อต่อสู้กับการไม่รู้หนังสือ การสร้างโรงเรียนที่สอนความชำนาญเฉพาะทาง มีความจำเป็นเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ ชาวตะวันตกที่เข้ามายึดครองแอฟริกาและอเมริกาใต้ไม่ได้จัดหาเทคโนโลยีที่เพียงพอให้แก่ประชาชนที่อยู่ที่นั่น จะทำก็เพียงแต่ใช้คนเป็นกรรมกรขุดหาทรัพยากรที่ฝังอยู่ใต้ดินและนำทรัพยากรไปโดยไม่ได้สอนวิธีทำกสิกรรมและดำเนินกิจการโรงงานแต่อย่างใดเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง นับตั้งแต่ช่วงแรกๆของงานพันธกิจต่างแดน โบสถ์ของเราได้ก่อตั้งโรงเรียนในที่ต่างๆหลายแห่งเช่นในคองโกเพื่อสอนการเพาะปลูกและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ปัญหาอีกประการหนึ่งที่ประชาชนที่ทุกข์ยากจากความหิวโหยต้องเผชิญคือการที่พวกเขาไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลยามป่วยไข้ได้ ขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลกในประเทศที่พัฒนาแล้วจะพบเห็นการใช้ยามากจนเกินความจำเป็น บ่อยครั้งที่ผู้หิวโหยมักจะเสียชีวิตเพราะไม่สามารถซื้อหายาสามัญอย่างเช่นยาแก้ท้องร่วงได้ ดังนั้นเราในฐานะผู้ที่ทำงานเพื่อขจัดปัญหาความหิวโหยเราจำเป็นต้องจัดหาการช่วยเหลือด้านการแพทย์ด้วย เราต้องสร้างสถานรักษาพยาบาลและดูแลผู้ที่ทนทุกข์จากความเจ็บป่วยเรื้อรัง ยกตัวอย่างเช่น ข้าพเจ้าใช้นิวโฮปฟาร์มที่จาดิมในบราซิลเป็นศูนย์กลาง และได้บริจาครถพยาบาลและเครื่องมือแพทย์ให้กับเมืองเล็กกว่า 30 แห่งโดยรอบ ข้าพเจ้าสร้างนิวโฮปฟาร์มให้เป็นต้นแบบเพื่อแสดงให้เห็นว่ามนุษยชาติสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้อย่างไร เราได้ไถ่เตรียมที่ดินขนาดใหญ่สำหรับทำการเพาะปลูก ส่วนในที่สูงเราทำฟาร์มปศุสัตว์ แม้นิวโฮปฟาร์มจะอยู่ในบราซิล แต่มันไม่ได้เป็นของชาวบราซิลเท่านั้น ใครก็ตามที่หิวโหยสามารถไปที่นิวโฮปฟาร์มทำงานและกินอยู่ที่นั่นได้ มีคนประมาณ 2,000 คนจากทุกเชื้อชาติและจากทุกมุมโลกสามารถมาอยู่กินและนอนที่นั่นได้เสมอ เราจะก่อตั้งโรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย และเราจะสอนคนให้ทำกสิกรรมและเลี้ยงสัตว์ เราจะสอนการปลูกพืช การดูแลต้นไม้ การจับปลา การแปรรูปปลาและขายปลา เราไม่ได้มีแค่ฟาร์ม เราใช้ทะเลสาบหลายแห่งในบริเวณใกล้แม่น้ำเพื่อสร้างฟาร์มปลาและทำเป็นแหล่งตกปลา เขตชาโกในปารากวัยครอบคลุมพื้นที่ถึง60%ของประเทศ แต่กลับเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง เขตชาโกเกิดขึ้นเมื่อน้ำทะเลหนุนสูงจนท่วมผืนดิน แม้แต่ในเวลานี้ถ้าขุดลงไปใต้ดินน้ำเค็มจะพุ่งขึ้นมา ข้าพเจ้าเดินทางไปปารากวัยครั้งแรกในวัย 70 ปี ชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในที่ดินที่ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานเช่นนี้แร้นแค้นเกินบรรยาย ข้าพเจ้ารู้สึกปวดร้าวยิ่งนักที่เห็นพวกเขามีชีวิตเช่นนั้น ข้าพเจ้าอยากจะช่วยเหลือพวกเขาจับใจ แต่พวกเขาไม่พร้อมยอมรับข้าพเจ้าได้โดยง่ายนัก เพราะเป็นบุคคลที่ต่างสีผิวและพูดกันคนละภาษา อย่างไรก็ดีข้าพเจ้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ข้าพเจ้าล่องเรือไปตามแม่น้ำปารากวัยเป็นเวลา3 เดือน กินนอนกับชาวบ้านในพื้นที่ เมื่อข้าพเจ้ามีอายุมากกว่า 70 ปี ข้าพเจ้าได้ทำภารกิจที่คนทั้งหลายกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ ข้าพเจ้าสอนความรู้เกี่ยวกับการตกปลาให้กับคนที่พบเจอ และพวกเขาก็สอนภาษาของพวกเขาให้แก่ข้าพเจ้า เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบนเรือแบบนี้เป็นเวลา3 เดือนจนกลายเป็นเพื่อนกัน ครั้นเมื่อพวกเขาเริ่มเปิดใจ ข้าพเจ้าจะพูดกับพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าทำไมโลกต้องเป็นหนึ่งเดียว ปฏิกิริยาแรกของพวกเขาคือไม่ใส่ใจ ผ่านไปปีแล้วปีเล่าประชาชนปารากวัยเริ่มเปลี่ยนไป 10 ปีผ่านไปพวกเขาเปลี่ยนไปมาก ถึงกับจัดงานมหกรรมสันติภาพโลกด้วยความกระตือรือร้นเป็นยิ่งนัก การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ด้านอาหารไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นสันติภาพจะตามมาทันที หลังจากปัญหาความหิวโหยได้รับการคลี่คลาย การดำเนินโครงการให้การศึกษาในเรื่องสันติภาพและความรักเป็นสิ่งสำคัญ ข้าพเจ้าได้สร้างโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆ เช่น จาดิมและชาโก ช่วงแรกไม่มีใครส่งบุตรหลานมาโรงเรียน แต่ให้เด็กๆช่วยเลี้ยงสัตว์ เราได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านเห็นว่าเด็กๆ และคนหนุ่มสาวจำเป็นต้องได้รับการศึกษา ผลจากความพยายามนั้น เวลานี้เรามีนักเรียนจำนวนมาก เราสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเบา ซึ่งสามารถผลิตสิ่งของที่ใช้เทคโนโลยีง่ายๆได้ และเด็กๆเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น ที่จะเข้าโรงเรียนเพราะจะได้เข้ามาทำงานในโรงงานได้ เราทุกคนต่างมีความรับผิดชอบต่อประชาชนทั่วโลกที่เสียชีวิตจากความหิวโหย เราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น เราจำเป็นต้องมีความรู้สึกแห่งความรับผิดชอบที่ชัดเจน และหาหนทางให้พวกเขามีอาหารเลี้ยงปากท้องและปลอดภัย คนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีควรจะลดตัวลงมาสักนิดเพื่อช่วยยกฐานะคนที่มีชีวิตข้นแค้น เพื่อนำมาซึ่งโลกที่มนุษย์ทุกคนจะมีชีวิตที่ผาสุกร่วมกัน